ลิปนี้ออกไปให้ใครหลายๆคนมาดูคลิป เพราะเป็นห่วงน้องเขานะคะ ทีนี้นะคะ อืม ก็สรุปว่าเป็นคนละช่องกับคุณดีอาราเดินป่า <chuckles> ดูคลิปสอนครูจนทำช่องเป็น ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ และให้เชื่อวันนะคะ ว่า เอ่อ แนวทางการทำช่องของวัน วันจะพูดว่ายังไงดีล่ะ มีคนที่ไม่ประสบความสำเร็จไหม วันขอบอกก่อนที่วันจะเริ่มติวนะคะว่ามีค่ะ คนที่ไม่พัฒนาตัวเอง เวลาเรียนกับวันนะคะ ทุกคนต้องดูวันเป็นตัวอย่าง <chuckles> นะคะ วันขอเหมือนพูดว่าตัวเองดีน่ะ แต่วันเป็นคนที่แอคทีฟมากค่ะ เวลาวันทำช่อง YouTube หรือเวลาวันทำอะไรก็ตาม คำว่า active คืออะไร คือเราต้องหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ช่องเราถึงจะอยู่ได้ ไม่มีใครนะคะที่มาทำช่องง่อยๆ แล้วจะอยู่ได้ในการแข่งขันในยุคปัจจุบัน ซึ่งมันมีการแข่งขันเยอะมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่วันสอนนะคะ มันคือความรู้ในการทำช่อง YouTube สิ่งที่คุณต้องเอาคือเอาไปพัฒนาช่องตัวเอง มีหลายๆคนค่ะ มาดูคลิปวัน ตอนนี้วันมีประมาณ สามร้อย คลิป ทุกคนเชื่อไหม นั่งดูจนจบ สามร้อย คลิปเลยค่ะ แต่ว่าไม่เอาไปทำอะไรให้ ให้ช่องตัวเองมันเจริญก้าวหน้าขึ้น แล้วก็ไปพูดกันว่า เอ่อ ก็มาทำตามแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย ทุกคนคะ วันขอพูดอย่างเดียวค่ะว่า พลังบวกและความบริสุทธิ์ใจ ความศรัทธาในกันและกัน มันจะเป็นประตูสู่ความสำเร็จในอนาคต เช่น เวลาใครก็ตามตัดสินใจมาฟังวัน คุณจะต้องฟังวันด้วยพลังบวก แล้วคุณจะต้องเอา energy ไป คือมาฟังวันแล้วได้พลังในการเอาไปทำอะไรก็ตามเพิ่มขึ้น เช่นคลิปวันนี้ พอมาฟังปั๊บ เฮ้ย เราได้ไอเดีย เราได้อะไรไปทำตาม แล้วเรารีบไปทำ คนแบบนี้ค่ะ ถึงจะทำช่อง YouTube ได้ประสบความสำเร็จในอนาคต มันไม่ใช่มาฟังวันอย่างเดียว แล้วเราก็ไป เอ่อ ตักบาตรตอนเช้า แล้วช่องเราจะมีคนดู ไม่ใช่นะคะทุกคน มันต้องมาดูแล้วเอาไปทำ เวลาเราเอาไปทำนะคะ เราต้องมีการเอาไปพัฒนาด้วย ใครก็ตาม สิบห้า คนที่อยู่กับวันตัวนี้ ใครยังไม่ได้กดไลค์ กดไลค์ให้ด้วย <laughs> นะคะ ใครก็ตามที่มาฟังวัน จะต้องรีบเอาความรู้ความ เอ่อ ความรู้ไอเดียที่ได้ เอาไปพัฒนาช่องตัวเอง คำว่าเอาไปพัฒนาช่องตัวเองคือ มันทำได้ตั้งแต่พัฒนาคลิปนี้และคลิปพรุ่งนี้ และเอาไปแก้ไขคลิปทุกคลิปที่เราทำเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่น เรามีอยู่ในสต็อกไว้ สามร้อย คลิป พอเรามาฟังคลิปวัน พอมารู้จักวัน เป็นคลิปที่วัน คลิปที่เราอัปโหลดวันที่ สามร้อยสิบ คลิปที่ สามร้อยสิบ เวลาเรามีความรู้ความสามารถในการทำช่อง YouTube พอแล้ว เราต้องรีบกลับไปแก้ไขอีก สามร้อยเก้า คลิปที่เราทำผ่านมาทั้งหมดค่ะทุกคน เพื่อให้คลิปและช่องมันเข้าสู่ระบบ ใครก็ตามที่เขาปังมาก่อนวันแล้ว ใครก็ตามที่มีคลิปปัง ที่มีคลิป <coughs> ยอดวิวเป็นหมื่นเป็นแสน ก่อนที่จะมา มาเจอวัน แล้วคลิปของเขาทำแบบสเปะสปะ เรา สิบสอง คนที่อยู่กับวันตอนนี้นะคะ แยกช่องตัวเองให้ออกนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มต้นเลย ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะว่า เราเป็นช่องที่ทำคลิปมาแบบสเปะสปะ หรือเราเป็นช่องที่ทำคลิปมาแบบคอนเทนต์เดียว วันได้รู้จักกับนุ้ยมากพอสมควรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้คุยกันในไลฟ์สดแบบเนี้ย ไม่เคยไปคุยกันเป็นการส่วนตัวนะ และวันก็พอจะดูออกว่าช่องนุ้ย ซิดนีย์ เป็นช่องสเปะสปะค่ะ วันไปดูคลิปบ้างนิดหน่อย คือช่องแบบนี้เรียกว่าสเปะสปะค่ะ ช่องน้าหมี ยู เอส เอ ก็สเปะสปะค่ะ ใช่ไหม ตอบตัวเองได้ใช่ไหมว่าช่องเราสเปะสปะค่ะ คำว่าสเปะสปะคืออะไร คือเราทำช่องทำไปอย่างนั้นแหละ คือมีคนบอกฉันมาว่า เฮ้ย ฉันควรจะทำช่อง YouTube ฉันก็เลยมาทำ มีคลิปวันนี้กินแอปเปิล ฉันก็ลงคลิปกินแอปเปิล พรุ่งนี้ป่วยฉันได้ยาจากหมอ ฉันก็ลงคลิปยาจากหมอ วันนี้ไปปั่นจักรยานฉันได้ดอกไม้ป่า ฉันก็ไปลงคลิปดอกไม้ป่า ช่องแบบนี้คือช่องสเปะสปะค่ะทุกคน เราทำมาเรื่อย สเปะสปะ ตัววันเองนะคะ เหมือนที่วันเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกว่า พอวันจะเริ่ม